ดีค่ะ13ท่านจ้าวันนี้ได้เดินตามพระเอกแล้ว โหเนี่ยถ้าไม่หยุดไปหลายวันป่านนี้หนูหุ่นดีไปแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> เออ ถ้าพระเอกไม่หยุดไปหลายวัน
แต่มันเกิด
นี่ยัง นี่ยัง
โอ้ยไม่
หอดหมูหอดเนื้อพ่อเอกกินแต้ต้นกล้วยซื้อเจ้าจังสันนี่แล้วเว้ย
<laughs>
ถ้าถึงพ่อเอกกินหมูกระทะอะไรเงี้ย สงสัยจะ
แล้วบอกพ่อเอกอยากกินพิซซ่าอยากกิน KFC เป๊ปซี่เย็นๆมันวะ นี่ขนาดกินได้ใบตองได้นี่ โอ้โห อันนี้ศูนย์อย่างเดียวเลย
โอ้มีน้ำด้วยมีน้ำด้วย
มีสะบัดด้วยนะ
โอ้โหนี่เห็นไหมขยับตัวน่ะ เห็นไหม
มีสะบัดด้วย
ยอดเลย
โอ้ยนี่กองเบ้อเร่อเลยกองนี้ใหญ่มาก
ความบอกได้หันหลักเขาไปขี่เนี่ย
โอ้โหองุ่นพี่น้ององุ่น
ขนาดอยู่เทิงร้านปูนก็ยังไปหันดากไปขี่แอบแอบร้านเด้
สะเดา สะเดาจากที่ เขาเป็นดอกแล้วตอนนี้ก็เป็นผลแล้วค่ะแต่กินไม่ได้นะคะผลสะเดาเนี่ย ใครมา
เดิน เดินตามถนนตามพระเอกไม่ได้เลยฝุ่นเยอะมาก เดี๋ยวเจ็บคออีก ยิ่งนานหายอยู่เป็นแล้วพี่พจนีสวัสดีจ้าขอบคุณสติกเกอร์พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ โอ้แป่นต้นนี่โอ้ลืมเบิง แล้วจะกินหยังละไทยปะเนี่ย อ๋อ มองล่ามโซ่เขาบอกนี่ พี่ประนอม ขอบคุณจ้า ดอกไม้นะคะ พี่ประภาพ่อเอกให้ปุ๋ยด้วยใช่
ต้นมะขามเทศนะ ต้นมะขามเทศ
เหลือแค่นั้นแหละ <laughs>
รอมันเกิดอีกนานอยู่หรอก
มะขามเทศเหลือแค่นั้นแหละ
มะขามเทศ
มะม่วงให้หน่อยพ่อเอกเร็ว เก็บมะม่วงให้แน่เร็ว
โอ้ดีเลยจ้าบักม่วงต้มเขาบอกเก็บเนี่ย
อืม
เก็บให้แน่มะม่วงนะ
อ๋อ
เจ้าสิใส่ข่อยเจ้าก็ใส่ข่อยรถแต่ว่าต้องว่าพ่อเอกดอก
<laughs>
ได้เก็บมะม่วงให้แน่วางเถอะ
อ่า
พูดล่ะ
พ่อเอกตามไปแล้วพ่อเอก
กำลังอ่อนๆเลยนะ
โอ้โหโล่งเลยค่ะพี่น้องบริเวณนี้
เอาก้อนไหนที่มีขวดเขียวจ้ะ
โล่งมากเลย
นั่นละ
โอ้อย่างนี้ก็วิ่งเล่นได้
ก้อนไหนที่มีขวดเขียวจ้ะ
ฮะ
สบายเลย
อุณหภูมิเกินไป สูงเกินไปแบตอาจ ไม่ได้รับการชาร์จ จนเต็ม เป็นอหย่างไรวะนี่
โอ้ยป้าไม่ได้เอาดอกไม้นี่ไม่เข้ากัน
ไฟไข่แม่มดตรงนี้
นะคะ
จะลามเลยวะ
เอาออกได้นะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะคะพี่น้อง
จุดแม่ไฟลามงานเข้าไว้เนาะ
จะทำวิธีไหน อ๋อรู้แล้ว
ไฟเผามันก็จะดีนะตรงนี้
หอบเลย <laughs>
ใส่เลยบัด
แม่กุลธิดา สวัสดีจ้า ตามพ่อเอกจ้า พี่โช อ๋อ พี่โสภชา สวัสดีค่ะ ท่านพ่อเอกออกกำลังกายเหรอคะจ้า
แล้วออกแล้วโอ้ยขนาด ไม่ได้เก็บค่ะ
ขอบคุณสติกเกอร์จ้า แม่กุลธิดา
โอ้
หัวแล้วจับหัวแล้ว
คุณดาด้า
โชว์หล่อเลยค่ะท่านพ่อเอกจ้า
ตรงบริเวณนี้โล่งเลย โล่งมากเลย
พี่เปิ้ลเอ้า
เอาน้องภูมิไม่เห็นว้ายแม่
ตายแล้ว <laughs> ลมพัดพอดีเลย
ว้าย ว้ายพี่น้องหมดเลย
ทางถึงนี่มีผู้สาวงามเนี่ยพู
แอบ โตยาว
พี่เปิ้ลสวัสดีค่ะ พี่บูซาร่าสวัสดีค่ะ เอ๊ะไอ้ดำ ฝุ่นเธอ
โตยาวไหมโตยาวไหม
ยาวครับยาว
ยาวใช่ไหมลองถอยสิ
นี่สุภาชา
ถ้าโตยาวต้องถอยน้องภูมิกำลังจะบอกน้องภูมิทำไมไม่ไลฟ์
ขอบคุณจ้า พี่บูซาร่าขอบคุณสติกเกอร์นะจ๊ะ
เพื่อนหมดเลยอะ
เฮ้ย ลมพัดเหรอครับ
ลมพัดก็มันไม่สม่ำเสมอด้วยไง อ๋อพระราเกตที่เหรอ
คุณเกิดมาอ๋อมันไม่มีขาข้างหลังขาข้างนี้
อ๋อพระราเกตที่เหรอ
โอ้ถึงพ้นเลยอ่ะวันนี้เอาเลยลอง
ดีจังเลย
พี่รัชนีสวัสดีจ้า
ทีนี้ต้องมาทุกวันละ
โอ
พ่อกำลังถาม
้ยนั่นเลย ลมมาทางนี้ด้วยบัดนี้
พ่อละกำลังถามที่
เข้าตาค่อย
โอ้โห
ว้าว
โอ้โห ลงมาทางนี้
พ่อจ๋า
โอ้โหถ่ายไม่ได้เลย
ตอนนี้ดินแห้งค่ะพี่น้องต้องเปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนทิศทาง
พระเอกแกล้งแน่ๆเลย
โอ้โห โทรศัพท์ป้าก็เป็นหมอกอยู่แล้ว
ไงง่องไงง่องรู้จักไงง่องวะ
ไง อะไรไง ไงฟุ้งเลย
ตั๊กแตนชลดาไงง่อง
พ่อขาพ่อขา โอ้โหเป่าด้วย เป่าด้วย
<laughs>
ไป